สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่ใน map Tower Defense นั่นเองครับผมไม่มีร้านค้านะครับ ผมยังไม่มีร้านค้า Tower Defense แต่ถ้าเป็น YouTube คนอื่นก็มีร้านค้าเป็นของตัวเองนะครับ ผมไม่มีครับ
ครับผม
แต่ว่าใครให้เกมผมมาเนี่ยผม
ไม่เอา
ก็ให้กลับเลยนะครับ ด่าน50ผมยังด่าน56เจ้าตัวไมเคิลแจ็คสันผมยังไม่ไหวนะครับ ต้องมา ตัวธรรมดาก่อนละกัน แต่ว่า มี boost ด้วยนะครับ boost คูณ2กับการไต่ rank นะครับ เฮ้ยผมวางผิด คูดาช้า หลุดไปแล้ว ช่างมันเถอะครับ ไปครับ ไปด่าต่อไปกันครับผม แว่นเนี่ยเป็นตัวที่ดีเลยนะครับ กด auto skip ไปเลย250ตังผมยังไม่พอนะครับ โอเค ไปแล้วทุกคน พวกนู้นก็ให้เข้าป้อมมันไปแล้วกัน แล้วก็ มา ดูกูแมน นะครับ โจมตีได้เยอะมากมี Skibidi Toilet ออกมาหลายตัวนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ผมบ่อยอยู่แล้ว
ได้
นะครับ Cameraman Woman ตัวเก่านะครับผม ก็โหดอยู่นะ400
จะได้
ต่อไปมันจะ cooldown นะครับ วงกลางมากขึ้นนะครับ มาแล้วนะครับทีนี้ ยังไงก็ไม่รอดครับผม เฮือ นี่นะครับ มาแล้วนะครับตัวนี้ โอ้โห ก็ถือว่าชิวๆครับตัวเดียว ขนาดตัวเดียวนะครับ นี่เป็นไง ตึงๆทั้งนั้น600อัปเกรดครับ ชิวๆครับผม ไม่ต้องกลัวอะไรมาก 4,100 ออกมานะครับ รัวๆเลยครับ เอาเรื่องอยู่ เป็นไงครับผม ทำเงินรัวๆเลยโอ้โห อัปเกรดครับ ตามแล้วนะครับทุกคน cooldown 0.25 วิครับ damage 750ครับวงกว้างประมาณ40ครับผม เจ้าปืนกลมา เจ้าตัวนี้มาด้วย ก็แตกไปสิครับ เจ้าปืนกลมา สู้ๆไว้
ของลงยาว
เอาไงครับ ไหวหรือเปล่า หยุดกด auto skip ก่อนนะครับ
ไปทำของให้แม่ดิ
เหมือนจะไหวนะครับ
ไม่เอา
ไม่เป็นไรครับผมเราสามารถตัวที่2ได้ครับ สคริปต์ต่อไปครับ อันนี้ก็ไม่เป็นไรเหมือนกันครับ
ตัวเสร็จแล้ว
เราสามารถ เรียบร้อยครับ ต่อไปอัปเกรด600นะครับ ไปครับ อัพ600นี่ก็เหมือนเดิม เจ้าตัวยักษ์200,100มาแล้วนะครับทุกคน โอ้โห damage เยอะมากเลยครับ ตูมโกโก้ไปเลยเป็นที่เลย auto skip ต่อไปเลยนะครับ โอ้โห มาเยอะมาก เจ้าปืนกลมาแล้วนะครับ มาดูกันว่าจะไหวไหม ไหวชิวครับไม่ต้องกลัว เติมอยู่แล้ว แตกหนึ่งครับ
เก้า
ตัวระเบิดมา ตุ้ม ไม่เป็นไรครับหลับก็ไม่เป็นไรครับ เราวางเจ้าตัว cameraman ไว้ตรงนี้เลยนะครับ เอาแล้วนะครับ ดูหนึ่งครับ เอาไง มาแบบตึงๆ เรา เอ้ยกด auto skip ลืม
พ่อแดงเสียงนอน
เตอร์นะครับตอนนี้
บ้า
ตึงจัด อ๋อ หลุดมาได้ไงเนี่ยทุกคน
อะไร22 22 22 26 29 28 27
ผมไม่น่ากด auto skip เลย
21 10 9 8
โอ้ไม่
7
ตุ้ม
5 4 3
โอ้โอ้ no โอ้ no โอ้ no
1
ตุ้ม เอา ตุ้ม อีกสักนิดนึง นิดเดียว นิดเดียวจริง นิดเดียว ใกล้ตายแล้ว
เฮ้ย
โชคดีหน่อย
เย็บ
โอ้โห
เย็บแอร์
เราเอามาทำอะไรเนี่ย
เบิ้ลเหรอครับรู้ไหมว่าแอร์
เอาแล้วนะครับผม
เดี๋ยวผมดูแอร์สิ
แพ้แน่นอน ดูทรงแล้วยังไงก็ต้องแพ้อยู่ดี
อ๋อ
โอ้ไม่โอ้ไม่โอ้ไม่นะทุกคน โอ้ไม่ โอ้ไม่ โอ้ โอเค
อืม
คลิปแค่นี้จบกันเพียงแค่นี้ก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่บ๊ายบายครับ
นี่ของดีประมาณ